สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับ HONOR 400 Lite ครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเข้ามาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่เล่นจนหมดเกลี้ยงชาร์จไปเต็ม 100% เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า HONOR 400 Lite นะครับผมก็ตัวนี้อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากกล่องเลยนะครับที่แถมมาจากกล่องเลยเนาะเขาก็มาพร้อมกับหัวชาร์จ HONOR Super Charge นะครับตัวนี้เนี่ยกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 35 วัตต์ครับผมก็จะเป็นหัว Type A แบบนี้นะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยความจุอยู่ที่ 5,230 มิลลิแอมป์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะ ผมก็ set up สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มชาร์จกันเลยครับผมขออนุญาตจับเวลาครับ สำหรับเจ้า HONOR 400 Lite 5G เครื่องนี้นะครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 9,000 บาทเนาะราคาค่าตัวอยู่ที่ 8,999 บาทครับดีไซน์ตัวเครื่องสวยสเปคการใช้งานครบครับทุกคนก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของเจ้า HONOR 400 Series นะครับ HONOR 400 Series เนี่ยจะวางจำหน่ายด้วยกัน 3 รุ่นเนาะก็จะมีตัว HONOR 400 Lite HONOR 400 5G แล้วก็ HONOR 400 Pro นะครับที่เป็นตัวท็อปของเขา ก็ตัวนี้ดีไซน์สวยครับหน้าจอสวย เนี่ยครับตัวเครื่องบางดีไซน์สวยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสเปคการใช้งานดีครับแรม 12 กิก ROM ความจุ 256 กิกนะครับการใช้งานตัวกล้องก็กล้องหลัง 108 เมกะพิกเซลครับ แล้วก็หน้าจอ 6.7 นิ้วชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Dimensity 7025 Ultra นะครับก็การใช้งานต่างๆครบดีครับผม ก็โอเคนะ ชาร์จขึ้นแล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอึดอยู่นะความจุ 5,230 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ย บางเบาสวยมากแบตอึดมาก test เกมไป 1 ชั่วโมงใช้ไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้เลยโอเคยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยให้เขา run แบบนี้ไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยตัดกลับมาดูตอนที่แบบชาร์จเต็ม 100 อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ 1 ชั่วโมงกับอีก 37 นาทีนะครับขออนุญาตกดหยุดแล้วกันเพราะว่าแบตเตอรี่ของเรานี่ ได้เต็ม 100% เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมชาร์จไป 30 นาทีแรกเนี่ยได้แบตเตอรี่มาที่ 34% ชาร์จไป 1 ชั่วโมงได้แบตเตอรี่มาที่ 70% นะครับแล้วก็ 0 จนถึง 90% เนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีนะครับทุกคนแล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์ที่ 90 มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ 100 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 16 นาทีนะครับสรุปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า HONOR 400 Lite นะครับกับหัวชาร์จ 35 วัตต์ของเขาเนี่ยชาร์จ 0 จนถึง 100 นะครับใช้เวลา 1 ชั่วโมง 37 นาทีนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราใช้งานอยู่เนี่ยแบตเตอรี่เหลือสักประมาณ 20% เนี่ยผมว่าชาร์จทิ้งไว้สักประมาณ 30-40 นาทีแล้วแบตเตอรี่เด้งขึ้นมาสัก 80 90 เนี่ยผมว่าก็พอแล้วเนาะไม่ต้องรอให้มันเต็มร้อยหรอกนะครับเพราะว่าเต็มร้อยมันก็จะยืดเวลาไปอีกก็โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ